มาตรการความปลอดภัยการเปิดภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น บริหารงานโดย ดรวชราคงแสนคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วย นายเทวารุตเทวิน นางสศิธรวงเวียน นายสิริชัยสิงห์ทอง และนางสาวรัชชาพิรมแก้วพิรม รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม ได้ตระหนักถึงความสำคัญและความปลอดภัยของนักเรียนในทุกมิติ และต้องการให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข และปลอดภัย จึงได้ปฏิบัติตามมาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียน โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียน ดังนี้
ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียน ตั้งแต่เดินทางออกจากบ้าน เข้าสู่ประตูรั้วโรงเรียน จนออกจากโรงเรียนเดินทางถึงบ้านนักเรียน ดังนี้ การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน โรงเรียนมีระบบดิจิตอลเกรดเพื่อตรวจสอบเข้าออกภายในโรงเรียน และสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากระบบ D-School ทั้งผู้บริหาร คณะคุณครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีการจัดครูทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียน ทางม้าลาย ข้ามถนนในช่วงเช้าและเย็น พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีสภานักเรียนอาสา ลูกเสือจิตอาสา นักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา นักเรียนอาสาจราจร อำนวยความสะดวกการเดินทางเข้าออกของนักเรียน โรงเรียนมีการควบคุมกำกับรถยนต์ รถรับจ้างรับส่งนักเรียน ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้และกฎหมาย มาตรฐานความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียน และผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน พร้อมทั้งได้มีการกำหนดพื้นที่จอดรถรับส่ง และรถจักรยานยนต์ของนักเรียน ให้มีความปลอดภัย นักเรียนสวมหมวกนิรภัย ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย เข้มงวด กวดขัน ให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติดทุกชนิด ประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน มีความมั่นคงแข็งแรง ไม่ชำรุด มีการสำรวจและซ่อมแซม บำรุงระบบป้องกันภัย ระบบแจ้งเตือนต่างๆ เช่น ระบบป้องกันไฟรั่ว ระบบสายดิน และถังดับเพลิง เป็นต้น โรงเรียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเป็นการขจัดมุมอับ และจุดเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อนักเรียนทุกอาคารเรียน โรงเรียนมีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อผู้เรียนตามโครงการสุขาดีมีความสุข มีโรงอาหารที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งพอเพียงสำหรับนักเรียนทุกคน โรงเรียนมีห้องศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัย และบริหารสถานการณ์ในโรงเรียน มีเวชภัณฑ์ยา มีครูอนามัยและนักเรียนพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถ ผ่านการอบรม และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ โรงเรียนมีมาตรการป้องกันภัยจากยาเสพติด การป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน ฝึกทักษะการเอาตัวรอดให้กับครูและนักเรียน โดยมีเครือข่ายจากภายนอกร่วมดำเนินการ
สอง การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม และมีการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตามความถนัด ความสนใจ และความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน การพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาจัดกิจกรรมแนะแนว โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนว การชี้แนะแนวทาง การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน ทั้งนี้โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม ได้ปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณภาพ ทั้งด้านการเรียน กีฬา ดนตรี และมารยาท ตามคำขวัญของโรงเรียน การเรียนเด่น เล่นกีฬาดี ดนตรียอด มารยาทเยี่ยม พร้อมทั้งสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ดูแลนักเรียนในทุกมิติ เพื่อให้นักเรียนเรียนดี มีความสุข และปลอดภัย